สะพานที่ดีที่สุดในประเทศไทยอยู่ในจังหวัด
ชลบุรี
สะพานนี้มีชื่อว่า
สะพานชลมารควิถี
สะพานนี้มีสองที่รวมกัน
ทั้งที่กินและที่เที่ยว
สุดท้ายต้องขอขอบคุณ
สะพานชลมารควิถี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
จะถามพ่อค้าปลาหมึกย่างนะครับว่าตลกเขาเล่นกันนะว่า
ครับ
ยิ่งต่ำยิ่งถูก
ก็ก็เป็นเป็นเป็นมุกครับเฮฮากันนะ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าสูงขึ้นไปยิ่งแพง
ครับ
อันนี้มีสองแถวอ่ะ อันไหนถูกอันไหนแพง
ที่จริงแล้วถ้าเป็นรถก็สองแถวถูกครับผม
<laughs> ถูกนะ
ครับ
แต่ข้างล่างถูกกว่าข้างบน
ที่จริงแล้วมันเป็น มันไม่ได้เบอร์เดียวครับจริงๆแล้วอันนี้เป็นแค่เขาหยอกเฮฮากัน
อ๋อหยอกกันเฉยๆนะ
ที่จริงแล้วมันคนละเบอร์กันครับ
อ๋อครับครับครับ ก็พ่อค้าปลาหมึกพ่อค้าขายแมลงทอดขายอาหารทะเลทอดอยู่บน สะพานชลมารควิถี
ใช่ครับ
ถนน เลียบชายทะเลของชลบุรีแห่งนี้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีชีวิตมากมายคลาคล่ำนะนอกจากพ่อค้า
ครับ
รถพ่วงข้าง
ครับผม
พ่อค้าที่เป็นอะไรนะ รถทรัค นะ
ครับ
อ่า ทั่วไปก็เต็มไปหมดแหละเพราะว่านั่นเนื่องจากว่าคนมาพักผ่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พ่อค้าเองก็ถือว่าพักผ่อนด้วยทำงานด้วย
ครับ
ดีไหมครับสะพานแห่งนี้
ก็ดีครับดีครับ
อ่า
ครับก็ตั้งแต่มีตลาดมาก็ยิ่งดีขึ้นไปครับ
ตลาดข้างบนนะนะ
ครับ ตลาดท่าท่าเรือพลครับผม
อ๋อ
ครับเดี๋ยวนี้มีทุกวันอาทิตย์ครับ
ตลาดในทะเลเหรอ
ตลาดท่าเรือพลเลยครับ
ท่าเรือพล
ใช่ครับจะเป็น ก็นักท่องเที่ยวเขาก็จะมากันแล้วก็ลงตลาดด้วยแล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลก็ครับก็ดีขึ้นเยอะอยู่ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ว่าจะให้ดีเหมือนเศรษฐกิจเมื่อก่อนคงลำบาก
ครับก็ไม่เหมือนเดิมครับ
แต่
ก็ดีแต่ไม่เหมือนเดิม
<laughs> แต่แต่ก็ดีขึ้นมาหน่อย
ครับดีขึ้นมาหน่อย
เออ ก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยถ้าถ้าดีเหมือนเดิมน่ะมันคืออากาศถูกต้องไหมอากาศแล้วก็ธรรมชาตินะพระอาทิตย์ยังมีอยู่
ครับ
นะถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะ
ครับ
ลมเย็นๆ อ่าสภาพโอโซนที่เราสูดเข้าไป
ครับผม
ใช่ไหมครับอากาศบริสุทธิ์ ก็ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมา เออแล้วอาชีพของเราก็ยังยืนยาวอยู่ได้
ใช่ครับอยู่ได้ครับ
อ่า นักท่องเที่ยวเขาเคยมาคุยอะไรให้เราฟังบ้างเวลาเขามาซื้อของ
เขาก็บอกเอ่อ อากาศดีครับก็อากาศดีแล้วก็มา ถ่ายรูปมานี่แหละครับเซลฟี่อะไรกันเขาก็ มีความสุขกันมาจากกรุงเทพบ้างอะไรบ้างแล้วแต่มาระยะไกลอะไรเงี้ยเขาก็มาแวะกัน
สุดสุดเหนือสุดใต้แหละนะถ้าเขาผ่านมาเขาต้อง
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ใช่ครับเป็นสถานที่ ถือว่าดีอยู่ครับ
อ่าแล้วไม่ใช่ว่ามา มามามาอย่างเดียวอย่างน้อยก็ต้องมากินอาหาร
ใช่ครับ
ใช่ไหมมาเติมน้ำมัน
ใช่มาเติมน้ำมันด้วย
ใช่ใช่เงินเงินเขาก็ไหลที่นี่
ครับ
อ่าอาหารของเราก็ขายได้
ครับผม
นี่คือ
พออยู่ได้ครับครับ
อ่า นี่คือส่วนหนึ่งของ อ่าถนนชลมารควิถี
ใช่
หรือว่าถนนเลียบชายฝั่งทะเล
ครับผม
ของจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็กรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับอบจชลบุรี สร้างถนนแห่งนี้ขึ้นมาเรียกว่า มากกว่าสิบปีละ
ครับ
ทุกช่วงสำเร็จลง แล้วก็ทำให้ผู้คนได้ได้สัญจร พ่อค้าว่าพ่อค้ามาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ นานไหม
เอ่อนานอยู่ครับถือว่า
หลายปีไหม
ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแล้วนะ
ครับ
แล้ว แล้วตรงเนี้ยมันสามารถ สร้างเงินสร้างทองให้เราได้
ได้ครับ
นะ
ดีครับ
อ่า
ครับผม
เออ
ตั้งแต่ผมมาขายก็ชีวิตก็ดีขึ้นครับ
นะ
ครับ
ตัวเองเป็นคนที่ไหน
สกลนครครับผม
โอ้
ครับ
คนสกลนคร อ่าอ่า
ครับ
แล้ว เรามองยังไงว่า มาค้าขายแบบนี้ดีกว่า แล้วจะมีตังค์เรามองไปมองยังไง
ก็อยาก ที่จริงแล้วผมก็ชอบขายด้วยแหละครับ
อ๋อเหรอ
ชอบทำมาหากินแบบค้าขายอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ก็สามารถ เอาตรงนี้มาขายแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ คงคงรวยแล้วตอนเนี้ย
เราพอได้อยู่ได้กินครับ ครับ
เออสกลนครนั่นมีพระเกจิดังๆเยอะนะ
ครับมีเยอะอยู่ครับ
แสดงว่าเรามีหลายองค์นี่
อ่าอันนี้คือแถวบ้านก็ ก็อยู่กับ ไอ้อยู่แถวบ้านนู่นครับมีก็เยอะอยู่แต่ว่าผมไม่ได้แฟน
เหรอ
ครับแต่ว่านี่ผมเขียนหลวงพ่อพัดครับ
อะไรนะฮะหลวงพ่อพัดพึ่งมรณภาพไปนะ
ครับ พ่อพัดกับหลวงพ่อรวย
อ๋อ
แต่แต่ไม่ไม่ถูกหวยสักทีเลยเนี่ย
เอาใจเย็นเดี๋ยวก็เป็นลำดับไป
ครับ
เดี๋ยวก็จะมาถึงคิวเรา
ครับผม
เออแล้วก็ เห็น เห็นบอกว่าตรงเนี้ย คือไม่ใช่ค้าขายธรรมดานะ
ครับ
เรายังมี อะไรนะ เปิดเพลงให้เขาฟังด้วย
อ่า
มีไหม
มีมีครับเขาก็ เปิดครับ
เอาลองเปิดให้ฟังดิ พี่อยากฟังเอาเอาสักนิดหนึ่ง
<laughs> ได้
นะเออ มีบันเทิงด้วยอาหารดี ดนตรีไพเราะ น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อ่าจิ้มมะขามเปียกครับ ต้องใส่มะนาวด้วยครับ <laughs> ลองลองดูครับผม ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผม
ขอบคุณครับ อยู่ทะเล บนบนสะพานชลมารควิถี
ครับ
แล้วก็กินอาหารทะเล นี่ มีไอโอดีนปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างนี่อีสานบอกปลาหมึกเดินเนาะ
ครับผม
<laughs> แต่มาทะเลจับมันย่างซะ
เนี่ยผมก็ชอบเพลงนี้ด้วยแหละครับ
อ่าได้
ครับ ครับผม ยินดีที่เธอสุดเสมอครับผม
ใครร้องนักร้องใครร้อง
ร้องใหม่ครับผม
ไผ่
วงใหม่ครับ
ถ้า คือเพลงเนี่ยมันก็มีปัญหาเดี๋ยว ลิขสิทธิ์อ่า
ครับ
เอาเพลงแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
โอ้เขาหาว่าเราเอาเพลงเขาไปหากินไง
ได้ได้
เออ
ครับ
แล้วเราเราเราหากินปลาหมึก มาเมืองชลเมืองน้ำทะเล
ครับ
ก็นอกจากกินปลาหมึกแล้ว ได้กินของสูง ไหมอ่ะหม่อนไหม
ครับหนอนไหมครับ
มันไหมหนอนไหม แล้วก็
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ดักแด้ครับ
ดักแด้อ่ะ แล้วก็กุ้งทะเลไหม
อ่านี่กุ้งน้ำจืดครับ
เอาเลย
ครับผม
ก็ กินเค็มมากไม่ได้กินจืดบ้าง
ครับผม
แล้ว ไอ้นู่นอะไรนะ ปูทะเล
ครับปูปูทะเลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าสามสามสามครับ
สามสามอ่าก็ยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์นะครับ
ครับ
ยังอยู่ไปอีกเกินสามสิบสามเนาะ
ครับ
<laughs> เราต่อสู้ชีวิตดิ้นรน
ครับผม
อยู่บนสะพานแห่งนี้ สะพานชลมารควิถี ถนนเลียบชายฝั่งทะเลเมืองชลบุรี
ครับ
นะครับ สร้างอะไรต่ออะไรไว้มากมายสำคัญสุดก็คือการพักผ่อน แล้วก็บางคนก็ออกกำลังกาย
ครับ
บางคนอยากจะกินอาหารก็มีบนนี้กาแฟกาแฟมีพร้อมเนาะ
พร้อมครับผม
อ่า นี่คือสิ่งดีๆที่บางทีจังหวัดอื่นไม่มี บางคนมาจากแดนไกลเนี่ยบ้านเขาไม่มีทะเลนะ ใช่ไหม
ใช่ครับจังหวัดอื่น
อย่างเราสกลนครไม่มีทะเล
ใช่ครับ
แต่เรามีความเค็มเหมือนกันบ้านเรานะมี <laughs> มีเกลือไงเกลือใต้ทะเลใกล้แผ่นใต้แผ่นดิน
ครับ
แต่ที่นี่ทะเล เพราะนั้นกินซะอืมอืม อืม อยากจะ ฝาก อะไรเชื้อเชิญพี่น้องมาเที่ยวหน่อย วันนี้จะเกี่ยวกับเราเลย
มาเที่ยวครับสวัสดีครับ <laughs> มามาเที่ยวทะเลครับอ่าหรือสะพานใหม่จังหวัดชลบุรีครับก็ อ่าอากาศดีครับ อากาศดีแล้วก็นั่งชมวิวชม หรือว่าถ่ายรูปก็ดีครับ <laughs> เอา อาหารกินก็เยอะแยะมากมายครับผมครับ ปลาหมึกก็มีแมลงก็มี แมลงริมทะเลก็มีครับ <laughs> ครับผม เขียดทะเลก็มี
หลายคนคงได้ยินคำว่ามือปลาหมึก มืออยู่ไม่สุกนะครับ แต่นี่ก็มือปลาหมึกเหมือนกันมือย่าง ใช่ไหม
ครับผมครับผมใช่
มือย่างปลาหมึก
ครับผม
ปลาหมึกที่คนชอบกินเนี่ย ต้องสุกหรือไม่สุก
ส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นคนทะเลแท้ก็จะมีกึ่งสุกกึ่งดิบครับจะเป็นหมึกไอ้นี่หมึกกระดองหรือไม่ก็หมึกสายหมึกหนวดเนี่ยนะครับผม
ต้องเป็นแบบนั้นนะ
ครับผมครับ อ่าย่างให้เกินมันจะออกเหนียวเหนียวหน่อยนึงประมาณนั้นแหละครับ
เนาะ
แต่ถ้าคนที่แท้ก็คือเหมือนกับเราเวลาเราผัดกะเพราหมึกชอบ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 ขึ้นเลยมันจะทานอร่อยมันจะนุ่มดีครับ
เนาะ เราเป็นคนเหนือ
อ่าเป็นเหนือครับเชียงรายเลยครับผมบ้านเกิด
เปิดหน้าได้ได้ไหม
อ่าได้
จะได้เห็น
อ่าสวัสดีครับคนเหนือครับเชียงรายครับผม
เชียงไฮ้
ครับเชียงรายเชียงของครับผม
โอ้
ครับผมครับผมพูดเหนือครับอ่าได้ครับต่อไปพูดภาษาเหนือเลยนะครับผม
พูดเหนือนะ แล้วอยู่อำเภอเชียงของ
ครับผม
อ่า
มาเมินแล้วครับมาอยู่นี่ประมาณเกือบจะยี่สิบปีแล้วครับผมมาอยู่ไอ้ชลบุรีนี่นะครับเพราะว่าอ่าตอนแรกก็มามามาขายของมาอย่างก่อนก็ จับอยู่ค้าขายนะครับเพราะว่าถ้าขายอยู่เมืองชลนี่มันจะมี มันจะคล้ายๆแบบว่าต่างต่างคนก็อยากจะมาขายเพราะหนึ่งมีโรงงานมีโรงงานมีท่องเที่ยวอ่าครับมีสองที่นี่นะครับก็คือว่าค้าขายจะรู้สึกว่าจะโอเคนะครับผม
เออแล้วนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยตรงนี้นะ
สถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับ
คนคนไปมาไม่หยุดอ่ะ
ครับแต่มาไม่หมดแต่ตอนนี้เขาก็ยังห้ามอยู่นะเลยสามทุ่มไปเขาก็ไม่ให้มาเขาก็ไล่เขาไม่ให้มาจอดขายเหมือนเมื่อก่อนครับเพราะว่าอ่ามันจะเป็นการกีดขวางทางจราจรอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่า
ครับ
ก็มีคำสั่งอยู่นะครับ
เชียงรายบ้านพี่สมัยที่ยังไม่ไม่ไม่แยกเป็นพะเยานะ เพลงเขาก็ร้องไว้นะ คนที่หนองตำลึงที่ชลบุรี เนี่ยไปร้องเพลงจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
เขาร้องเขาร้องถึงดอกคำใต้มาก่อนมันขึ้นกับเชียงรายนะ เดี๋ยวนี้บ้านดอกคำใต้จังหวัดเชียงรายเจริญก้าวหน้า หนทางลาดยางมาต่อยรถยนต์เป็นร้อย เดี๋ยวร้องมากเดี๋ยวติดคุก เดี๋ยวโดน
เดือนหน้านี่จะกลับไปเชียงรายครับจะเอาเครื่องเสียงอะไรไปเพราะเป็นเจ้าภาพกฐินเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวก็ยังไงก็ลองดูอีกรอบนะว่าจะมีการเต้นการเอาเครื่องดนตรีมาเล่นหมดทุกอย่างเลยครับผม
จิตใจนะ จิตใจบุญธรรมากินแล้วก็ไปไปทำบุญนะเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งชีวิตเราได้เงินจากสะพานแห่งนี้ สะพานแห่งนี้ให้อะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างครับ สะพานเนี่ยนัก
สะพานนี้ก็คือว่าเป็นเป็นแบบว่าจุดชมวิวหรืออะไรต่างคนก็ต่างมาก็คือแบบว่ามาปุ๊บก็มาไปเจออย่างนี้ครับก็คือหั่นกันสดๆทำให้กินเลยอะไรเลยครับเขาก็ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะชอบครับผม
มากินอาหาร
มากินอาหารมาทานอาหารแบบว่าอ่าแบบว่าทำกันสดๆเลยอย่างนี้
แล้วแล้วมากินอากาศได้ไหม
อ่าครับอีกอย่างนึงก็คือว่าอ่าวิวมันจะสวยครับเดี๋ยวพอหน่อยก็จะมีไฟไฟจะอยู่ใต้น้ำเลยอ่าครับจะเป็น
คนเหนือบอกว่ามาพอ มาพอ
มาแอวครับผม
มาแอลมาพอนะ คนอีสานมองมาเบิ่ง
มามาเบิ่งครับผมใช่
ได้ได้ธรรมชาติกลับไป
ครับครับใช่ครับแต่ช่วงนี้มันก็อ่ามีฝนมีอะไรลูกค้าก็อาจจะมีน้อยหน่อยครับดู
อาจจะบางตาฝนไล่
ฝนไล่ครับผม
นอกนอกจากฝนจะไล่พี่น้องที่นี่แล้วฝนยังไปถล่มภาคเหนือซะอีก
ครับผม
เชียงรายก็โดนอีก
แต่บ้านผมไม่เป็นไรนะฮะก็คือมีเขื่อนขนาดกลางกั้นอยู่ฮะอยู่เชียงของเนี่ยเชียงของครับผมไม่มีผลกระทบเท่าไหร่มีน้อยครับผม
ที่โดนคืออะไรนะแม่สาย
อ่าแม่สายครับ
เจอหนัก
เลยครับหนักเลยครับ
นี่ก็คือคุณค่านะครับของสะพานชลมารควิถีเลียบชายฝั่งทะเลนะให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปเนาะ สะพานดีมีอยู่ทั่วไทยขอเชิญท่านไปสะพานแห่งนี้ สะพานชลมารควิถี สะพานชลมารควิถี เขาอยู่ที่ชลบุรีบ้านเรา ที่เที่ยวและที่กินโอชมยุพินมันรวมอยู่ที่เดียว <laughs> มาสักพักนะจ๊ะมากระเดียวแล้วที่จะเที่ยวท่านจะถูกจะ ไอดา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  ดา อ้าวมานี่มาดูร้านตัวเอง
ครับ
นี่นะนี่ มีทั้งหมึกแห้งหมึกสด
สด
มีไข่หมึก โอ้ร้านนี้ขายมานานกี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณเกือบจะยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
โอ้ ก่อนมีสะพานนี้อีกนะครับ
ผมใช่แล้ว
ขาย
สายนี้ยังไม่ได้สร้างสร้างแต่สะพานสายโน้น
โอ้ ขายจนในแบบอันนี้พังไปแล้ว เอามาดูร้านนี้ร้านนี้เพิ่งมาสิบกว่าปี
อ่าไม่ถึงกับแปด
แปดปี
ประมาณเจ็ดแปดปีครับ
สะพานนี้เสร็จไปแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วถึงได้มาเนาะ
ครับผม
อันนี้เขาอายุยังน้อยก็มาทีหลังอันนี้อายุมาก
มาก
นะครับก็ทำให้ผู้คน มีอยู่มีกินแมนบอ
แมน
<laughs>
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง